คุณเคยกระทำอย่างเหตุการณ์นี้หรือไม่
มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย ซึ่งก็คือเท่ากับประชาชนบวกอำนาจสูงสุด มันก็จะหมายความว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
อยากให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตอย่างมีมารยาทและสร้างสรรค์ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มดุกดิกดึกดื๋ย คุณเคยกระทำอย่างเหตุการณ์นี้หรือไม่
มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย ซึ่งก็คือเท่ากับประชาชนบวกอำนาจสูงสุด มันก็จะหมายความว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ทีนี้อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของอเมริกาคนที่ สิบหก
อยากให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตอย่างมีมารยาทและสร้างสรรค์ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มดุกดิกดึกดื๋ย คุณเคยกระทำอย่างเหตุการณ์นี้หรือไม่
มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย ซึ่งก็คือเท่ากับประชาชนบวกอำนาจสูงสุด มันก็จะหมายความว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ทีนี้อับราฮัมลินคอล์นประธานา
อยากให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตอย่างมีมารยาทและสร้างสรรค์ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มดุกดิกดึกดื๋ย คุณเคยกระทำอย่างเหตุการณ์นี้หรือไม่
มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย ซึ่งก็คือเท่ากับประชาชนบวกอำนาจสูงสุด มันก็จะหมายความว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ทีนี้อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของอเมริกาคนที่ สิบหก
อยากให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตอย่างมีมารยาทและสร้างสรรค์ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มดุกดิกดึกดื๋ย คุณเคยกระทำอย่างเหตุการณ์นี้หรือไม่
คิดถึงตัวจุงเบย
มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย
คิดถึงเขาไหมคะ
ซึ่งก็คือเท่ากับประชาชนบวกอำนาจสูงสุด
คิดถึงจีคะ จุ๊บจุ๊บ
มันก็จะหมายความว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ทีนี้อับราฮัมลินคอล์น
อยากให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตอย่างมีมารยาทและสร้างสรรค์ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มดุกดิกดึกดื๋ย แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ดีกว่าไหม
มาจากคำว่าประชาบวกอธิปไตย ซึ่งก็คือเท่ากับประชาชนบวกอำนาจสูงสุด มันก็จะหมายความว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ทีนี้อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีของอเมริกาคนที่ สิบหก ได้กล่าวความจำกัดความของประชาธิปไตยไว้ว่า มันคือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน จากนั้นเขาก็นำคำนี้มาตีความเป็นนิยามต่างๆ
อยากให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพใช้โทรศัพท์และแท็บเล็ตอย่างมีมารยาทและสร้างสรรค์ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มดุกดิกดึกดื๋ย